สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โง่ลึกลับค่ะ เช้าวันที่ 9 ธันวาคม ปี 2568 นะคะ อากาศในกรุงเทพตอนนั้นอาจจะยังนิ่งๆ สงบๆ แดดก็ยังอ่อนๆ อยู่เลย แต่ว่าบนหน้าจอตามร้านทองหลาย ๆ ที่ มันมีตัวเลขสีแดงปรากฏขึ้นมาเงียบ
ครับ ลบ 150 บาท
ๆ ใช่ค่ะ ลบ 150 บาท ซึ่งถ้าเทียบกับราคาทองที่ทะลุ 60,000 ไปแล้ว มันก็ดูเป็นตัวเลขที่เล็กน้อยมากๆ เลยนะคะ
ดูเล็กน้อยมากครับ แต่การเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเนี่ยแหละครับ มันกลับเป็นเหมือนเสียงกระซิบ ที่เดินทางมาจากอีกซีกโลกหนึ่งเลย
เป็นเสียงกระซิบที่ทรงพลังมากเลยนะคะ เพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอย
ไม่ได้เกิดขึ้นเองเลยครับ คือมันมีจุดเริ่มต้นจากห้องประชุมที่อยู่ไกลออกไปมาก น่าจะเป็นห้องประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเฟดนั่นแหละครับ
ๆ อ๋อ ที่นั่นเขามีการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ
ใช่ครับ เรื่องทิศทางของอัตราดอกเบี้ย ซึ่งเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะ ส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกเลยครับ
เวลาได้ยินข่าวเฟดที่ไรนะคะ รู้สึกเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวเรามากๆเลย แต่จริงๆแล้วมันส่งผลมาถึงราคาทองในบ้านเราได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะว่ากลไกมันเป็นยังไง
ได้เลยครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ แบบนี้นะครับ พอเฟดเขาส่งสัญญาณออกมาว่า จะยังคงดอกเบี้ยไว้สูงๆนะ เพื่อคุมเงินเฟ้อ
ค่ะ
สิ่งแรกที่เกิดขึ้นเลยคือเงินดอลลาร์สหรัฐครับ มันจะแข็งค่าขึ้นทันที
ทันทีเลยเหรอคะ
ครับ เพราะนักลงทุนทั่วโลกจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ถือเงินดอลลาร์หรือไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เป็นเงินดอลลาร์ อย่างพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ย มันให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า แล้วก็ปลอดภัยกว่าด้วย
อ๋อ
ทีนี้ทองคำเนี่ย ในตลาดโลกเขาซื้อขายกันเป็นสกุลเงินดอลลาร์เป็นหลัก พอเงินดอลลาร์แข็งขึ้น มันก็เลยกลายเป็นว่า
คนที่จะซื้อทองก็ต้องใช้เงินเยอะขึ้น
ถูกต้องครับ ต้องใช้เงินดอลลาร์มากขึ้นเพื่อซื้อทองเท่าเดิม ในสายตาของนักลงทุนที่ถือเงินสกุลอื่น ทองมันก็เลยดูแพงขึ้นไปโดยปริยาย
ความน่าสนใจก็เลยลดลง อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอเงินดอลลาร์น่าสนใจกว่า คนก็เลยเทขายทองเพื่อไปถือดอลลาร์แทน
ใช่ครับ
เพราะว่าทองคำมันเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีเงินปันผล ไม่มีดอกเบี้ย พอมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่า คนก็เลยย้ายเงินออกไปก่อนชั่วคราว
ใช่เลยครับ เป็นการย้ายเงินเพื่อไปหาผลตอบแทนที่ดีกว่าในระยะสั้นๆ แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องดอกเบี้ยอย่างเดียวนะครับ มันยังเชื่อมโยงกับความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจโดยรวมด้วย
ยังไงคะ
พอตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญๆของประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐหรือจีน ออกมาดูดี
เช่นตัวเลขการจ้างงานอะไรแบบนี้เหรอคะ
ครับ ตัวเลขจ้างงานดีเกินคาด ดัชนีการผลิตขยายตัว นักลงทุนก็จะมีความกล้ามากขึ้นไงครับ เขาจะรู้สึกว่า เศรษฐกิจกำลังจะฟื้นแล้วนะ พายุกำลังจะสงบแล้ว
ซึ่งพอเขากล้ามากขึ้น เขาก็จะเริ่มมองหาสินทรัพย์ที่เสี่ยงกว่า แต่ว่าให้ผลตอบแทนสูงกว่าที่เราเรียกกันว่า risk on ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ พวกเขาก็จะเริ่มออกเรือจากท่าเรือที่ปลอดภัย หรือ safe haven อย่างทองคำไปยังทะเลที่อาจจะคลื่นลมแรงกว่า
อืม
แต่มีโอกาสจับปลาตัวใหญ่ได้มากกว่า ยังตลาดหุ้นหรือสินทรัพย์ดิจิทัลบางตัว
ค่ะ
ทำให้ทองคำที่เหมือนเป็นหลุมหลบภัย ก็ถูกลดความสำคัญลงไปชั่วคราวในช่วงที่บรรยากาศมันเป็นใจแบบนี้
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนทองคำเป็นพระเอกในยามวิกฤตนะคะ พอสถานการณ์เริ่มคลี่คลายคนก็เริ่มลืม แต่มันน่าสนใจตรงที่ว่าแรงสั่นสะเทือนจากทั่วโลกที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย พอเดินทางมาถึงบ้านเรา มันไม่ได้ส่งผลกระทบกับเราตรงๆเสมอไป
ค่ะ
คือเคยสังเกตว่าบางทีราคาทองโลกดิ่งลงหนักมาก แต่ราคาในไทยกลับไม่ลงตามหรือลงนิดเดียว มันมีอะไรมาเป็นตัวแปรอีกหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะนี่คืออีกชั้นหนึ่งของความซับซ้อนเลย ตัวแปรที่ว่านั่นก็คือ ค่าเงินบาทของเราเองค่ะ
ค่าเงินบาท
ครับ เราอาจจะเปรียบเทียบค่าเงินบาทได้เหมือนกับตัวกรอง หรือกันชนที่คอยรับแรงกระแทกจากตลาดโลกไว้อีกทีหนึ่ง
ตัวกรอง น่าสนใจค่ะ มันทำงานยังไงหรอคะ
ในช่วงเวลาที่เงินบาทของเราอ่อนค่าลงมากๆนะคะ ตัวกรองนี้ก็จะหนาเป็นพิเศษเลย
อ๋อ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าราคาทองในตลาดโลกร่วงลงไป 1%แต่ในวันเดียวกันนั้น เงินบาทเราก็อ่อนค่าลง 1%พอดี
มันก็เลยหักล้างกันไป
ใช่ครับ พอเราแปลงราคาทองที่เป็นดอลลาร์กลับมาเป็นเงินบาท ผลก็คือราคาขายในประเทศไทยอาจจะไม่ได้ลดลงเลย หรือลดลงน้อยมาก
และในทางกลับกันล่ะคะ
ๆ กลับกันก็เหมือนกันครับ ถ้าวันไหนราคาทองโลกขึ้น แต่เงินบาทดันแข็งค่าขึ้นมาสวนทาง ราคาในไทยก็อาจจะขึ้นไม่แรงเท่าที่ควรจะเป็น
แสดงว่าในเช้าวันที่ 9 ธันวาคมวันนั้น ตัวกรองที่ว่ามันค่อนข้างบางเบา หรืออาจจะไม่ได้ช่วยซับแรงกระแทกเท่าไหร่ เราเลยรู้สึกถึงการลดลงของราคา 150 บาทนี้ได้ค่อนข้างชัดเจน
ถูกต้องครับ มันเป็นการสะท้อนภาพของตลาดโลกที่ส่งผ่านมาถึงเราค่อนข้างตรงไปตรงมาในวันนั้นเลย
แล้วพอแรงสั่นสะเทือนนี้มาถึงบ้านเรา สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าก็คือ คนไทยแต่ละกลุ่ม กลับมองเห็นแล้วก็ตีความตัวเลขลบ150 บาทนี้ แตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
ใช่เลยค่ะ อยากจะลองวาดภาพให้เห็นสัก 3 มุมมองที่แตกต่างกันสุดขั้วดูนะคะ มุมมองแรก นึกถึงภาพบ้านหลังใหญ่ในย่านเยาวราช หรือบ้านของคนไทยเชื้อสายจีนที่มีตู้เซฟเก่าๆ เก็บทองคำแท่ง ทองรูปพรรณที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นอากงอาม่า
ครับ
สำหรับคนกลุ่มนี้ พวกเขาคือผู้สืบทอดมรดกค่ะ
สำหรับคนกลุ่มนี้เนี่ย ทองคำมันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่ตัวเลขบนหน้าจอโทรศัพท์มากเลยนะครับ ทองแต่ละชิ้นมันมีเรื่องราวของมัน มีความทรงจำอยู่ในนั้น
จริงค่ะ เป็นของขวัญในวันแต่งงานของลูกสาว
ครับ เป็นรางวัลชีวิตที่อากงให้ตอนเรียนจบ คือมันเป็นสายใยของครอบครัวที่จับต้องได้ การที่ราคาจะขยับขึ้นลงวันละ100-200 บาท แทบไม่มีผลต่อการตัดสินใจของพวกเขาเลย
เพราะมุมมองของเขาคือการถือครองเพื่อส่งต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน
ใช่ครับ เป็นสมบัติของตระกูล ไม่ใช่สินทรัพย์เพื่อเก็งกำไรในวันพรุ่งนี้ คุณค่าทางใจมันอยู่เหนือความผันผวนรายวันไปแล้ว
บนมือถือขึ้นมาเช็คราคาทอง แล้วก็เห็นตัวเลขสีแดงลบ 150 บาท
แววตาของเขาเปลี่ยนไปเลย
ใช่ค่ะสำหรับคนกลุ่มนี้นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือจังหวะและโอกาส นี่คือมุมมองของนักออมยุคใหม่
ใช่ครับ คนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่โตขึ้นมาพร้อมกับความเข้าใจเรื่องเงินเฟ้อ และก็ความไม่แน่นอนของอนาคต เขามองทองคำเป็นเครื่องมือสำคัญในการกระจายความเสี่ยง
เป็นหลักประกันยามฉุกเฉิน
ครับ หรือเป็นส่วนหนึ่งของแผนการออมเพื่อเกษียณ ทุกวันนี้มันง่ายมากเลยนะ มีแอปที่ซื้อทองได้ทีละ 0.1 กรัม หรือจะตั้งโปรแกรมออมทองอัตโนมัติทุกเดือนก็ได้
มีเพื่อนทำแบบนี้เลยค่ะ เขาตั้งหักเงินเดือนซื้อทองอัตโนมัติทุกเดือน เดือนละ1,000-2,000 บาท เขาบอกว่าไม่เคยดูราคาเลยด้วยซ้ำ เหมือนเป็นการบังคับออมไปในตัว เขาบอกว่านี่คือเงินอนาคตของลูก
นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยครับสำหรับคนกลุ่มนี้เนี่ยการปรับตัวลงของราคาแม้จะแค่นิดหน่อย มันคือสัญญาณให้พวกเขาเริ่มพิจารณาเข้าซื้อเพิ่ม
อาจจะไม่ใช่การซื้อครั้งใหญ่อะไร
ครับ
แต่เป็นการทยอยสะสมตามวินัยที่วางไว้ เพราะเป้าหมายของเขาคือการเพิ่มปริมาณทองคำในระยะยาว ไม่ใช่การทำกำไรจากส่วนต่างของราคาในระยะสั้น การตัดสินใจของพวกเขาเลยเป็นการผสมผสานระหว่าง การคำนวณ ความมีวินัย แล้วก็ความหวังเพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคต จากมุมมองที่ผูกพันกับความทรงจำมาสู่มุมมองที่ผูกพันกับอนาคต ทีนี้เราลองไปดูมุมมองที่ 3 กันบ้างค่ะ เป็นมุมมองที่อาจจะไกลตัวคนทั่วไปออกไปหน่อย แต่กลับเป็นกลุ่มที่ขับเคลื่อนราคาในแต่ละวันมากที่สุด
อืม
นั่นคือมุมมองของผู้เล่นในเกมตัวเลขค่ะกำลังพูดถึงนักลงทุนสถาบัน หรือเทรดเดอร์ในตลาดซื้อขายล่วงหน้าอย่าง TFEX
โอ้โห โลกของคนกลุ่มนี้แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ ทุกอย่างมันเร็ว แล้วก็เป็นนามธรรมมาก
ค่ะ ในโลกของพวกเขาเนี่ยตัวเลข 150 บาทที่ลดลง เป็นแค่สัญญาเล็กๆ ท่ามกลางข้อมูลมหาศาลที่ไหลเข้ามาทุกวินาที เขาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าทองคำหน้าตาเป็นยังไง หรือมีคุณค่าทางวัฒนธรรมแบบไหน
สำหรับเขา ทองคำก็คือตัวย่อในระบบเทรดตัวหนึ่งเท่านั้น ใช่ครับ คือแค่นั้นเลย
แล้วอะไรคือเป้าหมายของพวกเขาคะ ถ้าไม่ได้มองที่คุณค่าระยะยาว
เป้าหมายหลักคือการทำกำไรจากความเคลื่อนไหวของราคา ในระยะที่สั้นมากๆ อาจจะเป็นหลักนาทีหรือชั่วโมงด้วยซ้ำครับ
โห
เขาใช้เครื่องมือที่ซับซ้อน ใช้กราฟเทคนิค ใช้อัลกอริทึมในการตัดสินใจซื้อขาย ปริมาณการซื้อขายในแต่ละวันอาจจะสูงถึงหลักแสนสัญญา มูลค่ามหาศาลเลยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นเกมที่วัดกันด้วยความเร็ว ความแม่นยำ การบริหารความเสี่ยง ไม่ได้มีความผูกพันทางอารมณ์กับตัวสินทรัพย์เลยแม้แต่น้อย
น่าทึ่งมากเลยค่ะ ที่ทองคำเพียงชิ้นเดียวกลับมีความหมายที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วในสายตาของคน 3 กลุ่มนี้ ตั้งแต่สมบัติล้ำค่าของตระกูล ไปจนถึงแค่ตัวเลขในจอคอมพิวเตอร์ แต่ก็สงสัยนะคะว่า นอกเหนือจากปัจจัยที่เราเห็นกันชัดๆ อย่างนโยบายเฟดหรือการเก็งกำไรในตลาดแล้ว มันมีพลังอย่างอื่นที่ขับเคลื่อนราคาทองคำในระยะยาว อยู่เบื้องหลังอีกไหมคะ ที่เหมือนเป็นรากฐานที่เรามองไม่เห็น
มีแน่นอนครับ และเป็นพลังที่สำคัญมากด้วย เราอาจจะเปรียบเทียบสิ่งนี้ได้กับกระแสธารใต้ดินครับ
กระแสธารใต้ดิน
ครับ เป็นสิ่งที่คนทั่วไปอาจจะมองไม่เห็นจากข่าวรายวัน แต่สถาบันการเงินใหญ่ ๆ ทั่วโลก เขาจับตาดูอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือการเข้าซื้อทองคำของธนาคารกลางทั่วโลกครับ
ธนาคารกลางหมายถึงอย่างธนาคารแห่งประเทศไทย หรือธนาคารกลางของประเทศอื่นๆเหรอคะทำไมเขาถึงต้องซื้อทองคำเก็บไว้ด้วย
ใช่ครับ โดยเฉพาะธนาคารกลางในกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่ หรือ emerging markets อย่างจีน อินเดีย ตุรกี หรือแม้แต่โปแลนด์
อืม
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ประเทศเหล่านี้ทยอยสะสมทองคำเข้าเป็นส่วนหนึ่งของทุนสำรองระหว่างประเทศ อย่างต่อเนื่องแล้วก็เงียบๆเลยนะครับ สถิติจากสภาทองคำโลก หรือ World Gold Council เนี่ยยืนยันเรื่องนี้ชัดเจนว่า ปริมาณการซื้อสุทธิของธนาคารกลางทั่วโลก อยู่ในระดับที่สูงมาก
มันเป็นการเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์อะไรบางอย่างหรือเปล่าคะ
เป็นการเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากครับหนึ่งเลย คือเพื่อลดการพึ่งพาสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเพียงสกุลเดียว 2. คือเพื่อกระจายความเสี่ยงของทุนสำรองประเทศ
ค่ะ
และ 3 คือทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีเจ้าของ ไม่มีหนี้สินของใครมาเกี่ยวข้อง ที่เขาเรียกว่า no counterparty risk ในยามที่โลกมีความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์สูงๆ การถือทองคำไว้ในคลังจึงเหมือนกับการสร้างเสถียรภาพและความน่าเชื่อถือให้กับระบบการเงินของประเทศตัวเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับการสร้างพื้นหรือฐานที่แข็งแกร่งให้กับราคาทองคำในระยะยาว
ใช่ครับ ทำให้เวลาที่ราคาปรับตัวลง ก็จะมีแรงซื้อจากกลุ่มนี้คอยพยุงเอาไว้อยู่เสมอ
นอกจากแรงซื้อจากธนาคารกลางแล้ว ยังมีกระแสใต้ดินอื่นๆอีกไหมคะ
มีครับ อีกกระแสที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ความไม่แน่นอนของโลกนี่แหละครับ
อืม
เราจะเห็นว่าในช่วงหลายปีมานี้ โลกเราเต็มไปด้วยความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่คุกรุ่นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นสงคราม ความตึงเครียดทางการค้าระหว่างประเทศมหาอำนาจ หรือแม้แต่ความเสี่ยงเรื่องโรคระบาด
ค่ะ พอโลกไม่แน่นอนแบบนี้
สัญชาตญาณของมนุษย์ก็จะโหยหาสิ่งที่จับต้องได้และเชื่อถือได้เสมอ ซึ่งทองคำก็ได้พิสูจน์ตัวเองมาเป็นพันๆปีแล้วครับ ว่ามันทำหน้าที่สินทรัพย์หลบภัยได้เป็นอย่างดี
และยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่คิดว่าคนมักจะลืมนึกถึงไป แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นฐานที่ใหญ่มาก นั่นคือความต้องการทองคำจริง ๆ ที่ไม่ได้เอาไปเก็บหรือเก็งกำไร แต่เอาไปใช้งาน
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือความต้องการจากภาคอุตสาหกรรมเครื่องประดับ ซึ่งเป็นเหมือนฐานที่มั่นคงที่ค้ำจุนราคาไว้ตลอดมา
โดยเฉพาะจากสองตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างอินเดียและจีน
ใช่ครับ วัฒนธรรมของสองประเทศนี้ผูกพันกับทองคำอย่างเหนียวแน่นมาก ในช่วงเทศกาลสำคัญอย่างตรุษจีน หรือเทศกาลดิวาลีของอินเดีย ความต้องการซื้อทองคำเพื่อเป็นของขวัญและเครื่องประดับจะพุ่งสูงขึ้นมหาศาล
เป็นอุปสงค์ที่แท้จริง
ครับ เป็น physical demand ที่แตกต่างจากการเก็งกำไรในตลาดการเงิน มันจึงเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งมากที่คอยพยุงราคาไว้เสมอ
กลับไปที่ภาพแรกของเรื่องราวในวันนี้อีกครั้งค่ะ ภาพของตัวเลขลบ150 ที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอในเช้าวันนั้น
ครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมด จะเห็นได้ว่าตัวเลข 150 บาทนี้ มันไม่ใช่แค่การลดลงของราคาธรรมดาธรรมดานะครับ
ค่ะ
แต่มันคือจุดตัดของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และซับซ้อนกว่านั้นมาก มันคือจุดที่นโยบายการเงินของมหาอำนาจโลก เดินทางข้ามมหาสมุทรมาเจอกับอัตราแลกเปลี่ยนของเงินบาท
เป็นจุดที่ประเพณีซึ่งสืบทอดกันมานับร้อยปี มาบรรจบกับเทคโนโลยีและความหวังของคนตัวเล็กๆ ที่อยากสร้างอนาคตผ่านแอปบนมือถือ
และมันยังสะท้อนถึงความกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกๆ จากสถานการณ์ความไม่แน่นอนของโลกใบนี้ด้วย ทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมดอย่างน่าประหลาด
จากการตัดสินใจในห้องประชุมที่วอชิงตันดีซีสู่ร้านทองในเยาวราช จากการคลิกขายของเทรดเดอร์ในตลาด TFX สู่การตัดสินใจกดซื้อของพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งที่กำลังมองหน้าจอโทรศัพท์ของเขา
ครับ ทุกอย่างล้วนส่งผลกระทบถึงกันและกันผ่านตัวเลขเพียงไม่กี่หลักนี้
มันก็ทำให้เราได้กลับมาทบทวนกับตัวเองเหมือนกันนะคะ ว่าในท้ายที่สุดแล้วเวลาเรามองทองคำเรามองมันในฐานะอะไร
และสิ่งที่เรากำลังลงทุนนั้นคืออะไรกันแน่ เรากำลังลงทุนในตัวเลขที่ผันผวนขึ้นลงรายวัน หรือกำลังลงทุนในความเชื่อมั่นและประวัติศาสตร์ที่สั่งสมมานับพันปี
นั่นสิคะ บางทีสิ่งที่เราเคยคิดว่าเข้าใจ อาจมีมุมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนก็ได้ ในโลกที่ทุกอย่างผันผวนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วขนาดนี้ อะไรคือสิ่งที่เรายึดถือว่ามีค่าอย่างแท้จริงกันแน่ คือตัวเลขที่ปรากฏบนหน้าจอ หรือคือความเชื่อมั่นที่จับต้องไม่ได้ ซึ่งส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ